เจ๊ทำไรอะ ส่องเฟซตามเผือกเรื่องของใครอยู่อีกล่ะ
เผือกหาอะไรอ่ะ กูกำลังส่องเฟซใหม่อยู่
เฟซอะไรเหรอเจ๊
ก็นี่ไง เห็นเขาว่ากำลังรับสมัครสาวเอ็กแหลกอยู่ กูว่าจะไปสมัครเนี่ย
เจ๊เนี่ยนะ
อ้าวอีนี่ กูจะไปสมัครมั่งไม่ได้หรือไง มึงนี่ไม่รู้อะไร กูนี่ตัวแม่เลยนะ
แม่อีกแล้ว เล่นแม่อีกแล้ว
เนี่ยไอ้สาวซิกแพคอะไรเนี่ย ที่เขาเปิดรับเนี่ย กูต้องไปฟิตเนสก่อนเปล่าวะ ช่วงนี้ซิกแพคกูแม่งไม่ค่อยมี
อะไรเจ๊ซิกแพคอะไรอีกล่ะ
ก็นี่ไง เนี่ยมึงดู มาดู
X flat เจ๊เขาเรียกว่า X flat วู้เจ๊นี่มั่วอีกแล้วอะ
เออแหมกูก็พูดผิดบ้างอะไรบ้างอะนะ แต่ว่าเขาต้องทำยังไงวะ
แหมเจ๊ เจ๊ก็ส่งรูปสวยๆไปให้เขาสิเจ๊แต่ว่าไม่ใช่รูปโทรมๆเหมือนยี่ป้าบ้าหวยอย่างนี้นะเจ๊ไอหมวกอาบน้ำไอผ้าขนหนูอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะเจ๊
เออ มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก เดี๋ยวกูใช้กล้อง 380 องศา โอ้ย รับรอง ฟุ้งฟริ้ง
เขามีแต่360องศาเจ๊ เจ๊เอามาจากไหนอะ380มั่ว แล้วก็ส่งอย่างนั้นไปให้เขาไม่ได้นะเขาไม่เอานะเจ๊ เจ๊ต้องส่งรูปจริงๆอีกอย่างเขาจะเรียกเจ๊ไป casting ด้วยนะ
อะไรวะแคมปิ้ง
casting เจ๊เขาเรียกว่า casting เขาก็ต้องดูตัวจริงอ่ะเจ๊เจ๊ต้องไปทดสอบหน้ากล้องอ่ะเจ๊เจ๊รู้จักไหมเจ๊
มึงรู้ได้ไง
เอ้า ก็ฉันไป cast มาแล้วสิ
อีนี่นี่ มีซุ่ม ไปกันไม่บอกไม่กล่าว อีห่า
แหมเจ๊ก็งานดีๆอย่างเงี้ยใครจะพลาดล่ะ ไปดีกว่า